ประมาณสี่วันนี่เป็นชื่อบ่ผิด จังว่า พอบุญท้องเงินเขาบอก พออ้างว่างในมือนี้กำไฟนี่ซักผ้าคือพอสวนของเฮาเพิ่นแต่งปางนี้ ไปถึงพันละยาเขาพอสวนนี่ของเฮาผู้เพิ่นใกล้ล่าห่างนี่คือแม่ท้องเรียนท่านท้องสางปางนี้ส่วนพลา ดวงสว่างก็เลยมาย้อนคิดเห็นพอเท่า ส่วนความจริงนั่นเจ้าสิเอาหมอลำคำใบ มาลำมิใจให้พี่ให้น้อง มาสลองในงานทานในงานมีบุญใหญ่หมอลำคำใบเพิ่นผัดผัดผัดทองข้าซ้ำฝ่ายงาน ดวงสว่างฝ่ายเท้ากระดันดวงนี้มาถึงเห็นสภาพสง่าลายนี่เหลือลำพอคำในวันนี้ป่าลามีให้อยู่ทรงเด้อพอใหญ่นี่บุญสวนอานิสงส์ก็ให้เต้ายาพอเท่าแต่ละอัน ขอให้ได้จังสั้นมีสมปากปาถนายาสิมีแนวข้านี่ขาใหญ่ยอกน้อย คือดังพรของข่อยเอ้ยหมอลำมีแถมส่งอานิสงส์ก็ให้เต้าโฮมเจ้านี่ดังใจ คิดหรือปาถนาหยังให้พอเฮาจงได้มีตั้งแต่นี่สุขีถึงว่าแม่ท้องเรียนเพิ่นสิคืนไกลนี้จากต้นโตเจ้า พอใหญ่สวนอย่ามีเศร้าอย่ามีเหงานี่จักอย่างโศกนี่เด้อพอเฒ่าก็ขอให้เจ้าอายุยืน เป็นห่มโหห่มไส้ให้แก่ลูกและเต้า เขาได้เพิ่งพาอาศัยมีความสุขกายสบายทั้งใจสู่วันแรงพร อย่าได้มีแนวหอนคือดังกับทั้งพรมีหมอลำมีแถมส่งพอที่ได้อานิสงส์ยกมือขึ้นใส่เก้าขอให้เจ้าโชคดี จะมาจบขึ้นให้สติหมอแค้นไม่เฮีย ให้ว่าตั้งแต่สร้างตัดเสือยังกินย้อนสีมือหมออยู่ใต้สายมือเรากินย้อนน้ำตื่น ให้ว่าบัดว่าหมอผู้อื่นกินย้อนหยังกะตามให้บ่ขอบ่ถามดอกเนื้อยา ยาทานดอกเนื้อยาทานก็ให้หมอแค้นยาเขาหมอลำไปหาหมอลำจอนเดินหา มือนี้ไฟสียาขาหนา มือนี้ไฟสียาแต่ขาหนาเอามือมากวักแกนขาหลังแทงจงไว้ก็บาดศัตรูเข้าใกล้จึงเพ่ทังทังเม
ไปบวชสามเดือนพระสิหลงยังคือเก่าอยู่ แสดงว่าแอวยังดีคือเก่า สะพ่อเราลูกอยู่วัดนั่นไม่รู้อยู่ จ่าจ้างเยอะจ่าจ้างเยอะนะเอาจ่าจ้างเยอะใช้บ่จ่างเขาบ่ให้กินปู เอาเฮ็ดคิดเฮ็ด
ไปว่าขอโทษทานทั้งยิ่งบาดสีมือบอเทียบ ก่อนกับบ่คมบ่เทียมบ่เทียมบ่พ้องให้ลองก่อนบ่สมของเรื่องทาจาร เมื่อน้ำดวงสว่างไว้ขอโทษทั้งที่และขออาโหสิน้ำพี่น้ำน้อง อาน้ำบ่สอดคล้องบ่ถือต้องจิตใจก็ทวนให้อภัยหมอลำนี้แน่ นี่แน่หมอลำนี่แน่ฟ้อนเขาแน่น้องละหมอลำการแสดงหมอลำการแสดง เอ้ยเจ้าผู้ยังมันสอยกระจรน้อยตั้งปีเกิดเป็นยินยอดสู่เสน่ห์ผู้ใจจัง เจ้าเพียงพันเขาห้อยเกียร์ตั้งเต่าเลี้ยงล้อมรอกระจังแม่แม่นพ่อ จังแม่นแม่แม่นพ่อของเจ้ารอแต่งแต่งไว้สองเกียรจะกันสวย คอยได้เจ้าคือสีรวยในเงินโกดเงินเธอ งามอีนี้อินแต่งอยากเอาเมื่อนอนใจเที่ยงกันฝ่าเสียงามไรน้องว่าโตโตโตเราไปโตโตโตเรา มีแล้วบ่พวกเราไปค่อยนอนกอด งามไปหมดตลอดนี่ยอดยิงยิ่งลากาเล็กเมืองแก้มกาขาวนี่น้องเมากับตึง เรื่องเมืองไอกับพึ่งนี่ไป เมื่อลูกสมพนมพันนี่สังพ่อทั้งเดียว อาลำมองที่นี่เอวกิวเมื่อทะลุไปหก ลงทุนสุขทุกสิ่ง ทุกสิ่งผู้สุขทุกสิ่งผู้ยิ่งจะน้องก็น้องแล้วบ่ได้ เมื่อทางกายสวยโตเจ้าไม่อายพาโลนี่ดอกเจ้าอยู่กลางพวงความจริงให้ก็ทวงนี่บ่ให้แม่นที่ว่า เป็นแก้มไก่ลายเกินงามหลาย เรื่องคือเลยบ่มีเขาถ้าอยากแต่ขอเอาไปเป็นเพื่อนเป็นหมู่อยากให้เจ้าไปอยู่ในเฮือนในซ่าน ไปความออกแห้งงานมีสวยดวงมีสว่างอยากให้สมสวยสร้างไปเที่ยงน้องผู้สวยไปเที่ยงน้องผู้สวย อินแทงมาเอ้ยพาหอดสอบ ไปหามาไปหามามีกันกันมีไกลไกล วงต่างๆก็คือกันเลี้ยงมือแก้มนี่ไม่ไม่ปานนางเอกเกาหลีมีแล้วบ่สามีขอทำเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยขอทำเบิ่งเนี่ยอยากฟังเนี่ยบ่กล้าพูดใจให้กล้ากันดีหัวใจกล้ากันดี เบิ่งเจ้าภาพเสือขาวแล้วว่าถามเนี่ยที่มีบ่ผู้กอง เนี่ยเบิ่งกลมอ่อนหลอดเป็นตาอ่อนเป็นตาส้มเป็นตาหอยอยากโจมสอง สองหน่วยหลวงโมคา เอิ้นเป็นน้ำสะดาปันผายเพื่ออีจองตาอย่างโยมแต่กว้างได้ผายเพื่อสวง เพื่อสวงได้ผายเพื่อสวงตัดภาษีกวางกวางให้คนทวงเมื่อคืน จึงว่ารักท่านี้คือกันเลย อย่าได้ทุกข์อย่าได้หอนอย่ามีเงาอีกอย่างเจ็บกระตาหลอดแข็งทางเล็บก็อย่าสิมีแนวตก อย่ามีหมองอย่ามีเศร้าก็อย่ามีเอาอีกอย่างอย่างย่ำเจ้าท่านทอดต่างขอให้ได้แต่พลา ขอให้บุญมันมาช่วยสู้ทุกเศร้า อย่าได้หมองเขาก็อย่าได้เป่าเสียสีขอให้เจ้าโชคดีอย่าเขินอย่าขาด มีเงินกีบมีเงินบาทให้สมปรารถนาพร้อมมีเงินดอลลาร์ไหลเข่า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 อย่าสิมียับเข่าขอให้เจ้าสุขียับมาพี่เนี่ยตียามผัวบ่อยู่ ไปหามาเห็นแล้วก็อยากรู้ก่อนเขาไปเลยสั่งมางามแถวโอ้ยสีไล่นางไกล บุญบ่น้อยบ่ใหญ่ก็จะเป็นสาดงามตาแม่เมืองแขนเมืองขาเมืองแขนเมืองขา บ่ทอ สังอักมางามแท่นองเป็นโลกเป็นเรา ราคาของเราอยู่น้ำไกลไกล
เสี่ยงเอ้ยโอ้
แม่เมืองแก้มกับไม่ไม่ก็จะเป็นศาสตร์งามดีลีลาท่าที่เกินหักเกินแน่
มันเป็นเสี่ยงนะละจีบเนาะ
เกินเกินขักเกินแน่ หมอลำอินนี่ต้องฟ้อนอย่าสิเกินขาทอนเป็นเรื่องอ่อนบ่ได้
ยกมือทักทายในหมอลำทรงกอง ยกมือนะ
ดวงสว่างแนมไปเกินโกเกินคัก เกินจังมันได้มักไว้น้ำคอน้ำแขนนี่แล้วก็น้องแฟนขอถามเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนขอถามเบิ่งก่อนกันใช้เป็นผู้สอนไอ้น้องกินตอนทะเลเด้อกินตอนทะเล
อ่าลำอยู่บ้านขีนาคเมืองโค้งเด้อ คุ้มพ้นสวรรค์เนาะ
โอ้ยแขนใหญ่แท้เด้แขนเจ้าก็ใหญ่แก้มเจ้าก็ใหญ่ข้อเจ้าก็ใหญ่อันนั้นคือสิใหญ่
อ่าห้ามค่าจ้าง inbox เด้อ inbox เด้อ
สีใหญ่อันนั้นคือสีใหญ่โดยเฉพาะเป็นหัวใจอย่าคิดเลิกเด้อพี่ก้องหัวใจเจ้าหันใหญ่ดียังเบาบ่ทันสุด
ถ้าไหนอยากหูค่าจ้าง inbox มาพร้อม พร้อมเขตเด้อ <laughs> เมืองใดแขวงใดบอกเลย
ไอ้ว่าหัวใจใหญ่อีหลีเสียแต่หัวคำโอ้ยนำแต่หัวที่จนเบิดแล้วก็บ่หนีนางน้ำมีอยู่สาย
อาเซียมีแต่ผมงาม
ใจก็ดีขนาดใส่ก็ใส่สีลายเลยสิกาสิไปไล่ล่าเจ้าก่อน ไอ้ก่อนไล่ล่าเจ้าก่อนข่อยย่านถือไฟก่อนผัวเจ้าสิรับตี เออสาวเรื่องเพียงนี้ให้สุขีมีโชคใหญ่หมดทุกคนจึงได้ที่เงินใส่ได้ของดี มือนี้สร้างบุญในห้องครอบครัวของของทางการร่วมญาติผู้ขาหรือชาวบ้านก็ห่วมนำขอให้ได้บุญมากล้ำคือลำทรงนี้ของใส่จงสุขกายสบายใจผู้คนนี้เด้อ ตาตาหวานตาสมให้ขอลมนี่เว้าคอยแน่เด้อแม่น้อยอย่าท่านปล่อยว่าล่วงเกิน พร้อมผู้สาวใส่สีฟ้า โอ้ยจักเป็นมาแต่ใส่ทินทานบ้านเธอ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เกินจังเป็นลำเลิศไปปันเถิดดีน้องไปหาขั้นที่โซนไปหาด้านลาวลูกแกน
รับสมัครตากล้องเด้อ ค่าจ้างสามสิบพันต่อเดือน
ไอ้ว่ามือนี้เกินจังแมนมีมือสันวันดีไว้เพราะให้สุขดีอยากสิมีแล้วเจ้า มาจากบ้านไปแล้วเจ้าแพ้กับสีเขียวเขียวคอยลงง่วงเลี้ยวผัวมาน้ำบอ
เสือหมอลำดวงสว่างไว้ห้อยเหลี่ยมพันลบ
เพียงตาหักตาหอกไว้หล่อหล่อนี่ข้ากลมอย่าขอฟอนขอส่งลงลงกองแกน หัวยุ่งยุ่งเยี่ยมเยี่ยมก็จะไม่สาดงามดีไปแล้วให้สุขีโซดีกว่าเก่า แล้วก็โซดีกว่าเก่าก็ยังสิมีนี่โศกเศร้าขอให้เจ้าจงสบาย อย่าได้พบปัญหาอย่าได้พักเนื้อหายอันตรายอย่ามาผ่านเสือสีลายดำเฮาให้สุขสำราญเสือสีเขามาใกล้ขอให้ได้ พร้อมเสือเขียวนักที่กะทุกทีนี่ก็ตาเห็นล่าว่างลีล่านี่พาพี่ก็เกินโก โซอินเตอร์อันงามเยี่ยม นี่พ่อเทียมเสมอแล้วมือนี่แอนพอนสมอนเจ้าเบิ่งเรา อย่าได้มี โศกเศร้าคือดังนี่หมอลำมาจากใส่เฮือคำนี่พี่ทามนี่ถึง
แขวงคำมวนหมอ
เนื้ออยู่บนแหกบ่สถานทองนี่เที่ยงตรงหรือจากบอนที่นอกนี่ขอเบานี่ฟังเจ้าอย่าขอเบานี่ตาลง
ประมาณเก่านี่ละประมาณเก่าเด้อ
อวยพรให้สุขียาสิมีโศกเศร้าก็ให้มีเงินให้มีคำทุกคนทุกทาง ทุกท่านทุกคนทุกทานตาหลวงเนี่ยพอบ้านก็ขอให้อยู่ก็ขอให้อยู่ดี
เจ้าเจ้า ลำบุญเฮือนบ่แม่นแล้วบุญเฮือน
โอ้ก่อนงามเลยคนนี้ก็ได้ บ่เป็นหมอลำเก่า โอ้ยจังแม่นงามอีหลีบาดเจ้ายกย้อน โอ้ยลีลาทาก่อนนี่คือเรานี่หมอลำเคยเป็นหมอแม่มาคำหมอลำแต่เก่า แต่เก่าหมอลำแต่เก่าอย่าที่นี่นี่โศกเศร้าขอให้เจ้านี่ตื่นใจ
อยู่ว่าควรน่ะดวง
มากับไผคนดีมานั่งนี่อยู่ศาสตร์ โอ้ยสังมางามขนาดใส่กะใส่สีเขียวหอยหล่นงัวโดดเดียวยานหัวนางมอ เยอะเจ้ามากับพอนี่มีน้องนี่นอนน้ำ พอเป็นยังดอกสักผ้า มานั่งไกลข่อยบ่ลูกบ่คำบอนอื่นอื่นดอก
ไอ้ว่าอยู่
เธอแต่มาพร้อมดอกนี่ลูกแก้มลูกข้างขอโทษเธอนั่งเสือเขียวนั่งมอ
ว่าสิใส่ข่อยรีดแล้วก็บ่ใส่ได้หั่น
เสือเขียวนั่งมอคนบ่รอนี่ของโตนี่โสแล้วละเท่านั้น
ก่อนคลิปมาซื้อเตารีดให้เราแน่ <laughs> บอกเขาก่อนคลิปมาซื้อเตารีดให้ดวงสว่างเนี่ย
ให้จากฟ้าให้รวยลาภไปสินทรัพย์ให้ได้เงินบ่คนอยากให้ลวง อย่าได้มีมองเศร้าก็เด้อเสือเขียวของเฮาก็ขอให้เจ้ามีโชคใหญ่ไปหาเสือแดงผู้เรานั่งนี่อยู่ใกล้นี่เสียไว้อยู่เสมอ โอ้ยใจตรงกันแท้เด้อข่อยก็สีแดงเจ้าก็สีแดงคือกันขนาด เห็นมานั่งอยู่สาดใส่ก็ใส่สีแดงก็เป็นตาหักเป็นตาแพงตาแย่งตาลำ ตาลำตาแย่งตาลายก็เป็นตาลูกตาคำเป็นตาคำบนแก้มมันวันแย้มจังแม่นสวย จังว่ามือนี้โศกอำนวยนี่หมอลำนี่มาพอ จังว่ามาลำแต่นอนั่งมออยู่เวที เริ่มใจดีนี่บ่แม่นของน้อย
วันนี้ผู้เดียว
จะได้มีแนวเศร้ากระเด้าพระไทยนี่จักอย่างเสือสีลายลวงให้รางวัลให้สนุกเป็นตาสบายบ้างเดียว นี่แล้วบ่เป็นซ้อนนี่นอนน้ำนี่สักวางพันบ่มีนี่ผู้ผ่อนทางขอให้ได้นี่อยู่เดียว ใช่ผู้งานนี่ขอบเกียง นี่ของข้างดังดาลายาสิมีนี่แนวข้านี่พาเลยย่องหน่อย
รอติดตามผลงาน
เอออันที่ได้ของข่อยให้สุขีเป็นกว่าเก่าลูกพี่นี่นั่งเขามีความเศร้าให้นั่งไหล
อาจารย์จินตะลอง <laughs> คนละคนละเด้อเด้อ
เออเสือสีไล่ไล่โอ้ยนางน้ำนี่อยู่ไกล โอ้ยจะเป็นงามขนาดใส่กระใส่ไล่ลำตาคิดอย่างเมื่อนั่งพันบ่มีครู
อลีดเสือบ้านแล้วเปล่าแห้ง
เห็นแต่เพิ่นนั่งอยู่อย่างเรามีสามีท่านเป็นโสดอีหลีก็สิให้อยู่ดอก ยาสิตัวปีนบอกมาหลอกข้าหมอลำให้คอยนี่คิดน้ำสักท่าซื่อ ซื่อซื่อสักท่าซื่อซื่อให้มีเงินโกดเงินตื้อลือพระว่านสถานทองนี่ทินเฮา ยาได้มีโศกเศร้าให้เจ้าอยู่นี่สุขีลาก็เด้อนี่คนดีนี่พี่สายสิไป
เบื้องนั้นหมอลำเรื่องอยู่เบื้องหลัง
ยาได้มีแนวแพ้อย่ามีแนวเด็กเกกาคือความอายเว้าขอให้เจ้านี่ซื่นบาน ส่วนผู้นี้ก็คือกันห้อยยิ้มเพิ่นกะหวานปานกับน้ำอ้อย เพราะละมานใจข่อยโอ้ยหมอลองโอ้ยหมอลำบ่ายแด่เด้อทางคำนี้สักท่านางบอ แต่ว่าข่อยนี่คนกะบ่รอพ่อข่อยกะบ่รวยซิกกะซิกมาใหม่แต่ว่าขายขี้ควายมือละสอบสองสอบ เพราะเพราะข้าขี้ควายได้นี่ เบิ่งแน่คนบ่สมประกอบทั้งกำทั้งดำโอ้ยสัมผัสเป็นหมอลำนี่ดำดำแหล่แหล่ แต่ว่าดำกะยาเนาะแม่มันแหล่ตั้งแต่หน้ามันแหล่ตั้งแต่โตมันแหล่ตั้งแต่มือเว้าทอนี่อย่าถือขอบายแก้มแน่ ย่ามหมอลำมาแวเจ้าภาพนี่สักข้าขอโทษเด้ออำค่านี่คันแฟนนี่อยู่ไกล ย่ามหมอลำนี่บายแล้วให้สุขีขึ้นกว่าเก่าถ้าเจ้าบ่มีแฟนขอให้เจ้าจงได้นี่แฟนซ้อนนี่ความแฟง ถ้าแม่นมีแฟนซ้อนนอนน้ำนี่เคียงไหลให้ผัวหักแต่เจ้าโอ้ยแรงเศร้าให้เพิ่นแพง ให้เพิ่นแย่งแต่น้ำเจ้าอย่าไปเอานี่คนใหม่อย่าไปสอกสอกใส่หรือตีไผ่สีขา ได้ลูกมาให้แข็งกล้าเด้อบุตรธิดานี่ของทานให้อยู่สุขสำราญและอาทานผ่านสู่ไปเฮียนหูแต่สิ่งดี เลยสิจากไกลหนีก่อนเด้อน้องแก้ว บาดมาพูนี่แล้วจังแม่นศาสตร์นี่งามตาสังกะปานดาลานี่จากฟ้าลงหลุม แนมเมืองสีนกะสุขไว้นังเจ้านี่กะมันบ่หูสมปาน้ำตั้งสังข้อทางกินโอด
หมอเราใส่ข่อยรีดก็รีดให้นะแล้วบ่ใส่ที่ละเราเปล่ามา
ขั้นของกินคอยสิอยู่นี่หอบแลนเมื่อเลยบ่ป่าไว้ดอกเว้ยสิคอนเมื่อตองแรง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  งามไปหมดทุกแห่งค่อยน้ำเหนือนี่กายหญ้าจังแม่นถึกตำลาย่ำมาอยู่ไกล ย่ำหมอลำมีฟอนใส่กะจะแม่นศาสตร์งามตาให้ได้ผลผลามาโหมมาเตา คือตั้งความลำเบ้าสัทธาเฮาให้มีโศกยาสิมีโศกเศร้าขอให้เจ้านี่ซื่นใจ ว่ามีแฟนให้น้องได้มีคู่นี่มีขี้ยังเป็นสาวติ๋มติ๋มหรือว่ามีผัวสอน มีผัวนอนแล้วก็ลาเที่ยงหมอนมีซ่อนไหลขั้นบ่มีผู้อยู่ไกลให้นางได้มีนางไม้ ให้ได้ผู้ชายนี่งามามรอรอ เห็นมานั่งมองมอจะเป็นศาสตร์งามตาอย่ามีแนวท่าอย่ามีแนวของ โอ้ดีเนื้อลาบหลวงนางเสียนี่หมอลำบัดเจ้ากำเมื่อเฮือนก็ขอให้เจ้าได้กำ ได้กำ ได้กำเงินคำก้อนใหญ่ ก่อนใหญ่เงินคำก้อนใหญ่ก็เปิดบัญชีหับไว้ให้ไหลเข้าแต่ละวัน เสื้อสีขาวก็คือกันผู้เล่านางนี่อยู่นอก หมอลำอยากเอิญบอกให้ยับเขานี่มาในจักสิยับไปยังสังบ่ยับเขามาหรือเจ้ายานผู้ใดยานผัวสั่นบ่ บ่ บ่มีผัวนางบ่จ่อจ่อจำจำหรือผัวบ่มานำหรือผัวอยู่บ้าน หาผัวนางอยู่ห่างก็ขอโทษอโหสิคันบ่มีอีหลีข่อยสิเว้าสิว่า สิว่าสิเว้าสิว่าสังมาถึกเมตตาบัดยามมานี่พบพ่อนี่เห็นเจ้านั่งสนาง แสงแม่นแสงจบงามทั้งเทิงทางลุม แม่เมืองตีนกะซุ่มนั่งเจ้ากะมันแน่เมืองสีเมืองสันดาลากะบ่เท่า เออเป็นหลานพ่อเฒ่าผู้เล่าซื้อว่าสวนเมืองนาแก้มกะนวลพ่อปานกับไทย กับไทยพ่อปานนี้กับไทยมาเห็นแล้วก็อยากได้เอาไปไว้นี่เฮ็ดเมีย จึงว่าขั้นเจ้าว่ามีผัว ให้ใส่ผัวอาเสียให้นางเป็นมิเก้ใหญ่คิดอันใดขอให้ได้ที่รถสู่ประการ เห็นมานั่งนี่อยู่ห่างให้ฟันเบิ่งมีใจคิดก็ให้ได้คือแนวคิดกระดังมาโลไม้ไว้ ให้มีเงินมีคำใส่ไปไหลมาคือน้ำแกงยาสีโอกเกิดแหกกะยาสีโอกขาดแหงให้คือแกงลีพีคือแกงลีพี โอ้ยจะเป็นงามอีหลียิ้มขึ้นแห้งคัก ไปทั้งมาลงหัก อาเสียหมอลำเห็นเพิ่นมานั่งน้ำหัวใจหลบคือทอด โอ้ยคันมีเงินมีคำคอยสิมาขอโลกแต่เอาเมื่อกอดรวมซ้อนนี่นอนแฝงเป็นตาหักตาแข้งแก้มแดงไปลอย ไปลอยแก้มแดงไปลอยคิดแต่บอกกล้าซอยย่านนางหายว่าไปตาย ขอโทษเด้ออย่าว่าอาย นี่ดวงไฟมาบ่เห็นเจ้านั่งจอจอผู้คอยกระซืนใจ ผู้นั้นจะมาแต่ใส่มาจากที่นา นังบ่ติงบ่ปากเห็นแต่นังตบมือกับบ่แม่นเว้าให้คือเกินงามเกินคัก เกินจังแม่นข่อยมักถ้าเสียนี่หมอลำคิดอยากเมื่อนับ โอ้ยขอกินต้มไก่ ต้มไก่ขอกินต้มไก่อยากเป็นคนหับใส่อยากเป็นข้าหับใส่เอาเมื่อไว้นี่ร่วมกัน ให้ว่าอยากไปร่วมเฮียงหอสถานทั่วนี่บ้านบอนอยากไปเฮียงอยู่ซ้อนเคียงข้างมอมพะดอง รวมกันเสริมหัวกันสร้างพัฒนาให้เฮือนหุงกะบอกพบความยากอยู่ไปคุ้งขากบอนใด เสือสีเหลืองนี่แฟนไผ่มานั่งอยู่บ่ เหลือเจ้ามีแล้วบ่พออีน้อยนี่นอนน้ำบอกอ้ายแน่ท้องคำนี่หมอลำนี่มือนี้ ย่ามเห็นเจ้ามานั่งที่ใส่เสื้อนี่สีเหลืองเจ้าอยู่บ้านนี่นะหรือเจ้ามาแต่ในเมืองโค้งพุ่นสันบ่ เห็นนางแต่ดังมัวมอไอ้จอจอจำจำมาตบมือเสียน้ำนี่งามคำนี่ประเสริฐ โอ้ยเกินจังเป็นลำเลิศนี่ประเสริฐนี่เหลือหลายขั้นบ่มีสิร้องบายแก้มสีอ่อน อ่อนอ่อนแก้มสีอ่อนกันขั้นบ่มีนี่ก็สอนยังอ่อนเกี่ยวบ่นี่ยังอ่อนเกี่ยวบ่นี่ จะว่าขอให้น้องสุขีนี่มีทีมมีคู่ หากอยากได้ผัวคู่ก็ให้ได้ผัวคู่นี่สบายหายปวด อยากได้ผัวตำรวจให้ได้ผัวตำรวจแล้วเลิกท้องคำหรืออยากได้หมอลำก็ให้ได้หมอลำดวงสว่างนี่โลด